สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 21 เมษายน 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็ คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมวันละ2คลิปนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้วันศุกร์เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับนิเคอิเช้าวันนี้ต้อง เปี้ยงนะครับต้องเปี้ยงนะ ต้องเฮงนะครับ นี่คือเช้าวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมวันละ2คลิป2รอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้า 9:30 นกับหุ้นนิเคอิบ่ายโมงตรงนะครับวันละ2คลิป2รอบเท่านั้นนะครับข้างหลังอาจารย์คือต้นอะไร คล้ายๆต้น อันนั้นบ้านเรานะต้นดอกแคนะ ดอกแค ไม่ใช่แคป่านะดอกแคที่มันเอามาซุปได้อะ ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าต้นซากุระใช่ไหม มีคำว่ากูด้วยนะ ซากุระประมาณนี้ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันสุดท้ายนะต้องเอาให้ได้เอาให้ได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับช่อง vip tammada ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดถูกใจนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมกันนะครับ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ ใช่ไหม ทำถูกก็ป่ะนี่ อ๋ออย่างงี้901นะครับเน้นที่1นะลอง0นะครับลอง9นะครับรูดวิ่ง1กับ0นะครับเน้นที่1นะ ส่วนคู่เจาะก็มี1441 1551 1661 1771 1881นะครับ ส่วน0 0440 0550 0660 0770 0880นะครับตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อยว่ากันใหม่อีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เด่น901เน้นที่1นะครับ ครับ วิ่งรูด0กับ1นะครับ ผู้เจาะก็คือ14 15 16 17 18ไปกลับนะครับ ตัวรองก็04 05 06 07 08 นะครับ แต่ถ้า9 9มานะครับ9มาก็9 4 9 5 9 6 9 7นะครับตามนี้นะ9นะครับ เน้นที่ทางด้านหน้านะ ทางด้านหน้านะครับในด้านนี้นะเน้นนะครับ ส่วนทางท้ายคือตัวรองนะทางท้ายก็คือทางนี้แหละ คือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ9มาก็91 94 95 96นะครับประมาณนี้นะ หุ้นนิเคอิเช้าก็มีเท่านี้ พบกันใหม่นะครับหุ้นนิเคอิ บ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ